สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยฮะกับผมเฮียหมามองแม่นนะครับ วันนี้นะครับในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็ง 3 คู่อีกเช่นเคย บอลเต็งคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ จะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นด้านทีมเอเวอร์ตันพบอาร์เซนอลในเวลา 19:30 น.ของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันนะครับ ผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีเลยเสมอ 1 แพ้อีก 4 เลยนะนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 2-0 นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับผลงาน5นัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะ 3 แพ้ 1 และเสมออีก 1 นะครับนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 1-0 นะครับแต่ต้องบอกเลยนะว่าก็ทำมาได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะแต่ว่านัดล่าสุดก็พ่ายแพ้ไปเนาะ สถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับก็จะเป็นด้านเอเวอร์ตันนะที่ชนะไปได้ 3 นัดนะอาร์เซนอลชนะไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดก็เป็นอาร์เซนอลเนาะที่ชนะเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ วันนี้ผมก็ชอบทางทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะผมคิดว่าอาร์เซนอลมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้ผมเปิดมาให้อาร์เซนอลต่อ 1 ลูกวันนี้คิดว่าอาร์เซนอลนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่คาดได้สกอร์ที่คาดนะครับอาร์เซนอลชนะ 2-0 แน่นอน คู่ที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทางด้านทีมแมนยูไนเต็ดพบคริสตัลพาเลซในเวลา 22 นาฬิกาตรงของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับ ผลงาน5นัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะ 3 แพ้ 1 และเสมออีก 1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ 2-0 นะครับก็ทำได้ดีฟอร์มของพวกเขาก็ยังคงทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะฮะส่วนด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับผลงาน5นัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีเลย แพ้ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดก็เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 0-0 นะครับสถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับก็จะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ชนะไปได้ 2 นัดนะคริสตัลพาเลซชนะไป 1 นัดและเสมอกัน 2 นัดนะครับนัดล่าสุดก็จะเสมอกันด้วยสกอร์ 1-1 นะครับ วันนี้นะผมก็ชอบทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับคิดว่าแมนยูไนเต็ดมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดมาให้แมนยูไนเต็ดต่อ 1 ลูกถึง 1 ลูกครึ่งเลยนะนี่คิดว่าแมนยูไนเต็ดนะครับจริงด้วยสกอร์ที่ขาดได้สกอร์ที่5นะครับแมนยูไนเต็ดชนะ 3-0 แน่นอน คู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นด้านทีมวูฟแฮมป์ตันพบลิเวอร์พูลในเวลา 22 นาฬิกาตรงของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมป์ตันนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะชนะ 1 แพ้ 2 และเสมออีก 2 นะครับนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 3-0 นะโหน่าเสียดายจริงๆนะส่วนด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้อีก 2 นะครับนัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับไบรตันด้วยสกอร์ 2-1 นะครับสถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับก็เป็นด้านลิเวอร์พูลนะที่ชนะไปได้ 4 นัดนะและเสมอกัน 1 นัดนะครับนัดล่าสุดก็เป็นด้านลิเวอร์พูลนะที่ชนะวูฟแฮมป์ตันด้วยสกอร์ 1-0 นะครับวันนี้นะผมก็ชอบทางด้าน ลิเวอร์พูลนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะวันนี้เปิดมาให้ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกถึง1ลูกเลยนะวันนี้คิดว่าลิเวอร์พูลนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่คาดได้สกอร์ที่คาดนะครับลิเวอร์พูลชนะ 2-0 แน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียหมาด้วยนะครับวันนี้เฮียหมามองแม่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ